ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ
ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ในยามที่ข้าพระองค์กำลังเผชิญกับความท้าทายอันยากลำบาก ท่ามกลางวิกฤต ที่กระทบชีวิตทั่วทั้งแผ่นดิน ข้าพระองค์ขอยกมือและหัวใจขึ้นร้องหาพระองค์ แม้วันนี้ ข้าพระองค์อาจสูญเสียงาน รายได้ลดลง หรือต้องปิดกิจการ แต่ข้าพระองค์เชื่อมั่นว่า พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งลูกของพระองค์อย่างโดดเดี่ยว ในยามที่ทุกอย่างกดดัน มองไม่เห็นทางออก และความกังวลเรื่องปากท้อง บีบคั้นจิตใจ ข้าพระองค์ขอยึดมั่นในพระสัญญาที่บอกว่า เพราะเขาผูกพันกับเราด้วยความรัก เราจะช่วยกู้เขา เราจะป้องกันเขาไว้ เพราะเขารู้จักนามของเรา ขอทรงโปรดประทานสติปัญญา เปิดประตูแห่งโอกาสที่ข้าพระองค์ยังมองไม่เห็น ประทานความคิดสร้างสรรค์และหนทางใหม่ ในการทำมาหาเลี้ยงชีพ เพื่อข้าพระองค์จะสามารถดูแลครอบครัวและจัดการภาระหนี้สินได้ ในยามที่ความสิ้นหวังครอบงำจิตใจ ขอทรงเสริมกำลังของข้าพระองค์ให้เข้มแข็ง ให้รากฐานความเชื่อของข้าพระองค์อย่างลึก เป็นต้นไม้ที่อยู่ริมน้ำที่ยังคงผลิดอกออกผล แม้ในยามแผ่นดินแห้งแล้ง ข้าพระองค์เชื่อว่าไม่มีปัญหาใดที่ใหญ่เกินกว่าพระเมตตาของพระองค์ วันนี้ข้าพระองค์มอบความกังวลทั้งหมดไว้ที่พระองค์ และรอคอยการอัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นในเวลาของพระองค์ ข้าพระองค์ขอบคุณสำหรับความหวังใหม่ในทุกเช้า อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านต้องการคำอธิษฐานเผื่อในเรื่องนี้เป็นพิเศษ โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข 02 097 1900 กด 1